หนึ่งตัวหนู
โชค
หนึ่งถุง
ดูดิ
สามร้อยหนึ่งพันสามร้อย
มีอะไรวะอยู่บนต้นไม้เนี่ย ฮะ มีซับว่าไง แตงไทย เจออะไรไหม
ลงไม่ได้อีก
เอาเอา
ไหนลงได้ไหม
ลงยังไงวะ ขึ้นยังไง ลงยังไงเนี่ย
เอาขาฉีก
เอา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 
ขาฉีก
เจอไหม ไม่เจอเหรอ โอ้ยแม่หนุนเจอแล้วแม่หนุนเจอหัวกุ้งเนี่ย
หัวกุ้งอะไร
หัวกุ้งเต็มไปหมดเลย
หนึ่งชุด
มีโชค
สองถุง
ดูแม่หนุนนี่
ราคาร้อยห้าสิบบาท
เห็นไหม อ๋อแตงไทยโหแตงไทยนางสวยมากอะ่ะ
เริ่มอ้วนแล้วน่ะเริ่มท้อง
ท้องแล้วมั้ง ถ้า
ไม่ฉีดสักทีอะยาก็ซื้อมา ไม่เอามาสักที
พี่ซับซับครับ แม่หนุนเก็บตกนะครับ <laughs> แตงไทยก็นอนดูแม่หนุนเนาะ
กุ้งตากแห้ง.